สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า kru nun แต่งชุดนักบินอวกาศมาใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่ kru nun แต่งชุดนักบินอวกาศมา ก็เพราะว่า kru nun จะพานักเรียนไปนอกโลก ไปรู้จักกับดวงอาทิตย์กันนะคะ นอกโลกไม่มีอากาศ kru nun จึงต้องใส่ชุดนักบินอวกาศ เพื่อสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุ ผ่านชุดนี้ไปนะคะ นักเรียนจะได้ยินเสียงที่ kru nun พูดยังไงล่ะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วูฮูฮู ว้าวว้าวถึงอวกาศแล้วค่ะนักเรียน นักเรียนได้ยินเสียงที่ kru nun พูดแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าได้ยินแล้วเราไปรู้จักกับดวงอาทิตย์กันดีกว่าค่ะ ดวงอาทิตย์ที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นวัตถุธรรมชาติอยู่บนท้องฟ้าที่เรามองเห็นได้ในเวลากลางวัน มีลักษณะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ หากเปรียบเทียบกับโลกของเรานะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ เปรียบเสมือนลูกบาส และโลกของเราก็เปรียบเสมือนแค่ลูกปัดเล็กๆแค่นั้นเองค่ะนักเรียน ดวงอาทิตย์มีความร้อนและแสงสว่างในตัวเอง สิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์และพืชต่างๆ ต่างได้รับประโยชน์จากดวงอาทิตย์ทั้งนั้นนะคะ และถ้าหากไม่มีดวงอาทิตย์ โลกของเราก็จะเย็นและมืด แบบนี้เลยอะค่ะนักเรียน มืดตึ๊ดตื้อเลยนะคะ อ้าว มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะนักเรียน และก็เริ่มหนาวแล้วล่ะค่ะ ฮือ โลกของเราจะขาดดวงอาทิตย์ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะนักเรียน โอม ดวงอาทิตย์จงมา ฮู้ ค่อยยังชั่วค่ะนักเรียน เริ่มอบอุ่นแล้วค่ะ แล้วมองเห็นสิ่งต่างๆ แล้วด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยว kru nun ต้องขอพานักเรียนกลับไปยังโลก เพื่อสรุปเรื่องราวของดวงอาทิตย์กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว ถึงโลกของเราแล้วค่ะนักเรียน สรุปเรื่องราวเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะคะนักเรียน ดวงอาทิตย์มีรูปร่างทรงกลมขนาดใหญ่ เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลากลางวันเท่านั้นนะคะนักเรียน ซึ่งแสงสว่างที่เรามองเห็นในเวลากลางวันนั่นมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ โดยโลกของเราจะขาดดวงอาทิตย์ไม่ได้เด็ดขาดนะคะนักเรียน เพราะมนุษย์และสัตว์จะหนาวตาย และพืชไม่สามารถสร้างอาหารได้นั่นเองค่ะ และในทุกๆเช้านะคะ ดวงอาทิตย์นะคะจะปรากฏให้เราเห็น ซึ่งจะขึ้นมาในทิศตะวันออกนะคะ และจะตกในตอนเย็นในทิศตะวันตกนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้คุณ kru nun ได้พานักเรียนไปรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับดวงอาทิตย์กันแล้ว สนุกกันไหมคะ สำหรับวันนี้คุณ kru nun ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะนักเรียน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคุณ kru nun ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในอาทิตย์หน้าเรื่องดวงจันทร์กันนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ